สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาฮะวันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดู ONE ลุมพินี เก้าสิบเจ็ด กันครับซึ่งเดี๋ยว ยังไงอาจจะมีทำไลฟ์สดเกี่ยวกับการพูดถึงการมาถึงของนักมวยต่างศึกต่างสายนะครับเดี๋ยว ผมจะ อยากพูดกับอับบาสนะฮะในตอนไลฟ์สดเดี๋ยวไม่รู้ว่าวิธีการทำอะไรยังไงจะทำแบบไหนได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงให้ทุกคนรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันและกันในตอนไลฟ์สดอีกรอบนึงนะแต่ตอนนี้มารีวิวความรู้สึกของโอมก่อนที่ดู ONE ลุมพินี เก้าสิบเจ็ด นะฮะซึ่งเมื่อวานเนี่ยได้มีการอัปเดตคุยกับอับบาสไปว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องแบบลองแบบว่ามาพูดถึงวิธีการปรับเปลี่ยนสไตล์การชกหรือรูปแบบการชกแล้วก็แบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนำมาปรับใช้ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนไลฟ์สดละกันเดี๋ยววันเวลาหรือ จะไปไลฟ์ที่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวแจ้งให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ <coughs> มาคุยกันถึงในส่วนของความรู้สึกของโอมละกันนะครับก็ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง OHMALONE ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ทำการกด Super Thanks เข้ามาให้นะครับเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับโอมจริงๆนะถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญมากๆครับมาฮะก็มาเริ่มกันที่คู่จูเนียร์แฟร์เทคเลยครับ versus กับเอมิลี่ซองโอ้โหคู่นี้พูดแล้ว ขนลุกอะขนลุกจริงๆนะเอาตรงๆคือจูเนียร์โอ้โหมาเดินมาบทกับเอมิลี่ซองเลยแล้วทำได้แทบจะทุกอย่างแบบคิดแล้วทำทำได้หมดเอมิลี่ซองแม้ว่าความเป็นมวยนะฮะจะมีน้อยกว่าน้องจูเนียร์แต่ว่า หัวจิตหัวใจอ่ะ มีไม่แพ้น้องจูเนียร์เลยเผลอๆมีมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ อดทนเหลือเกินแข็งแรงแข็งแกร่งมากนะฮะเรียกได้ว่าฟิตซ้อมมาเกินร้อยกันทั้งคู่แล้วออกอาวุธกันแบบไม่มีหยุดไม่มีพักไม่มีเหนื่อยไม่มียุบไม่มีแผ่วให้เห็นเลยนะแต่เอมิลี่ซองเนี่ยโดนไปมียุบมีช็อตบ้างนะครับโดยเฉพาะท้องเนี่ยแต่ไม่เคยทิ้งตัว กัดฟันสู้จนครบสามยกโดนทั้งหมัดโดนทั้งศอกประเคนให้คู่นี้นะฮะเป็นคู่ที่ต่อยแรกๆเลยใครที่ไม่ได้ดูผมแนะนำให้กลับไปดูเลยผมกล้าบอกได้เลยว่าเป็นคู่ที่เผาหัวให้กับ ONE ลุมพินี เก้าสิบเจ็ด ทำให้ ONE ลุมพินี เก้าสิบเจ็ด เนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะเดือดทุกคู่ผมพูดเสมอว่าถ้ามวย ONE เนี่ยถ้าคู่แรกๆต่อยกันมันนะแล้วมีน็อกมีนับกันเกิดขึ้นนะคู่หลังๆมันก็จะเป็นประมาณนั้นน่ะไปโดยตลอดเลยแบบว่าถ้าคู่แรกเผาหัวมาดีคู่ที่สองคู่ที่สามมันจะระเบิดแบบมันแบบ non-stop อะแบบเสิร์ฟความมันไปเรื่อยๆ ONE ลุมพินีจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับแล้วก็เอมิลี่ซองกับตัวน้องจูเนียร์ก็แบบนั้นเลยผมติดดาวให้ทั้งสามยกเลยดูไม่เบื่อแล้วสนุกสะใจมากแต่เสียอย่างเดียวนะฮะคู่นี้ไม่ได้โบนัสครับโอ้โห เนี่ยฮะอาจจะไม่ได้อยู่ในคู่ลุ้นพิจารณาโบนัสหรือว่าอาจจะเป็นมวยที่เป็นเวทเล็กอ่าเป็นมวยเปิดรายการอาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากนักนะฮะหรือการต่อยอาจจะยังไม่เข้าตาบอสชาตรีแต่สำหรับโอมโอมมองว่าคู่เนี้ย ให้โบนัสไปก็ไม่ได้แย่นะฮะได้ทั้งคู่ก็ถือว่า work อ่ะไม่เป็นไรครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เป็นกำลังใจให้กับน้องเอมิลี่ซองแล้วก็น้องจูเนียร์ด้วยสุดยอดครับแข็งแรงแข็งแกร่งกันทั้งคู่จริงๆนี่ปรบมือให้เลยนะฮะ คู่นี้ the best ครับไปที่คู่ต่อไปฮะยังเป็นอยู่ในมวยหญิงอยู่นะฮะเวโลครับที่เป็นนักมวยจากเมียนมาต่างศึกต่างสายข้ามมาจากตัวรายการของไทยไฟท์ต่อยกับเวล่าฮะ ผมบอกไปตั้งแต่ คลิปที่แนะนำหกคู่น่าดูแล้วว่าเวล่าเนี่ย เก่งไม่เก่งไม่รู้นะแต่เป็นมวยที่ทนแบบทนเหลือเกินนะครับเขามีความอดทนแบบสุดยอดแข็งแรงมากนะฮะแล้วเขาเดินสางหมัดได้ทั้งสามยกอ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมพูดไปแต่ก็ไม่รู้ว่าเวโลเนี่ยจะทำได้ไหมนะฮะแล้วพอมาเป็นวันนี้เวโลเปลี่ยนจากคาดเชือกเป็นนวมเล็กฮะแล้วก็แสดงศักยภาพให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเขาเก่งนะของจริงนะแล้วสู้ได้ดีด้วยแม้ว่าเวล่าเนี่ยจะแข็งแรงกว่าอึดกว่าทนกว่าแล้วบู๊วงในได้แบบเหนียวแน่นกว่าเรียกได้ว่าเอามวยเมียนมาเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะโดนล็อกคอแทงเข่าโดนคีบตีเข้าไปเนี่ยโอ้โหดุดันมากครับสำหรับเวล่ามาไฟนี้เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมากนะครับสำหรับฝรั่งคนนี้นะฮะฟรานซิสกาเวล่าเนี่ยก็เห็นได้ถึงความตั้งใจของเขาแล้วก็ตัวของเวโลอ่ะเขาก็มาสู้แบบเรียกได้ว่าแบบสู้เต็มที่สู้เกินร้อยคือฟิตซ้อมมาแบบดีอ่ะเรียกได้ว่าแบบซัดกันไม่ต่างกับคู่จูเนียร์กับเอมิลี่ซองเลยนะแล้วก็เวโลกับเวล่าเนี่ยคล้ายกันเลยแต่ช่วงท้ายๆเนี่ยเวโลมีแผ่วปลายฮะแต่เวล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าแกกินอะไรมา พลังแกล้นเหลือเหลือเกินแบบมีเติมมีเติมเข้ามามีเติมเข้ามาเหมือนแบบพักยกปุ๊บ พี่เลี้ยงเอาขนมปังให้กินเอาข้าวให้กินอย่างเงี้ยแบบเหมือนเติมพลังขึ้นมาใหม่ทุกยกเลยแล้วสดมากนะฮะ เวโลก็แตกเวล่าก็แตกนะผมไม่รู้ว่าเลือดใครต่อใครคือแบบเปิดเปื้อนเต็มไปหมดแต่ซัดกันมันทุกวินาทีจริงๆคู่นี้ทั้งสามยกติดดาวให้เลยฮะสนุกดุเดือดเร้าใจมากนะครับสุดท้ายไปที่เวล่าฮะเพราะว่าแรงเหลือกว่าเข้าบุกเข้าทำเยอะกว่าแล้วทำในบางช่วงเนี่ยได้ดีกว่าแต่เวโลก็ตอบโต้ ได้ดีแทบจะตลอด ทุกวินาทีเลยนะฮะก็สมควรแล้วที่จะปลดโบนัสให้กับทั้งคู่ฮะ สามแสนห้าหมื่น บาทไปทั้งคู่เลยดีใจด้วยครับกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเวโลฮะสุดยอดจริงๆไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะสำหรับนักมวยจากศึกไทยไฟท์อย่างเวโลนะครับอ่ะคู่ต่อไปครับเป็นคู่ล้างตาครับอย่างทองลำพูนกับมังกรครับก็คู่นี้เคย ดูกันไปแล้วรอบหนึ่งทองลำพูนเอาชนะมังกรไปได้แบบเบียดนะฮะวันนี้มาซัดกันแบบดอกต่อดอกช็อตต่อช็อตวัดกันที่ทีต่อทีไม่มีใครหลบไม่มีใครหนีเรียกได้ว่าแบบเดิน โต้เดินทำเดินใส่กันแบบ ยกต่อยกเลยนะฮะวินาทีต่อวินาทีหมัดต่อหมัดแข้งต่อแข้งเลยกันอย่างต่อยกันอย่างนี้เลยนะทุกคนแล้วทองลำพูนเนี่ยเป็นนักมวยที่ผมมองว่า เหนียวนะเหนียวเลยโดนเยอะมากแต่ มีอาการไหมก็มีนะฮะแต่ไม่หล่นคือไม่หล่นเลยอะคือเรียกได้ว่าแบบเดินซัดกับมังกรบดกับมังกรไปเรื่อยๆนะฮะช่วงแรกมังกรมาแรงมากนะฮะแต่พอนานยกเข้านานยกเข้าเหมือนมังกรเริ่มหมดเริ่มแผ่วแรงปลายหายแต่ทองลำพูนเนี่ยเขา เป็นมวยคนละสายกันอะคือ มังกรคือขึ้นอย่างนี้ฮะ ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆดิ่งลงนะฮะเหมือนเครื่องร่อนปกติแต่ตัวของ ตัวของทองลำพูนเนี่ย ขึ้นนะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็สักพักเชิดหัวขึ้น อย่างนี้เลยคล้ายๆกับจรวดนะฮะแต่ตัวของมังกรเนี่ยเหมือนเครื่องบินบินขึ้นไปถึงจุดท็อปสุดของ การบินละนะฮะถึงเวลาลงก็ค่อยๆลงอ่ะก็ได้แผ่วไปแต่ทองลำพูนนี่เหมือนกับ คล้ายๆกับกระสวยอวกาศนะฮะค่อยๆบินไต่ไต่ไต่ระดับขึ้นแล้วก็ค่อยๆเชิดหน้าขึ้นนะฮะทีนี้แหละเอาไม่ลงแล้วนะฮะพอช่วงยกสามโอ้โหแรงทั้งยกครับเรียกได้ว่าบทมังกรจนยุบอ่ะบทจนมังกรแรงไม่เหลือแล้วนะฮะเรียกได้ว่ามังกรเนี่ยต้องวิ่งต้องหนีต้องกอดต้องออกอาวุธแบบออกอาวุธน้อยมากเพราะว่าผมดูออกเลยว่าแรงหมดแล้วแต่ ต่อยกันแบบนี้เข้าใจได้ครับว่าแรงหมดเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้คือซัดกันขนาดนั้นน่ะมันไม่ใครก็ใครก็ต้องหมดไปแล้วคู่นี้คือวัดกันที่พละกำลังจริงๆแล้วก็ชนะกันไปแบบ อ่าไม่เอกฉันท์แต่ว่าก็เห็นภาพชัดเจนว่าตัวของมังกรสู้ได้ดีแต่ว่าแผ่วไปแค่นั้นเองครับแต่ทองลำพูนเนี่ย สู้ได้ดีแบบสม่ำเสมอแล้วไม่แผ่วก็เอาชนะไปครับวัดกันที่พละกำลังล้วนๆเลยครับกับความทรหดอดทนซึ่งทองลำพูนอดทนได้มากกว่าทนได้มากกว่าแกร่งมากกว่าก็เอาชนะไปแค่นั้นเองครับแต่คู่นี้สนุกมากติดดาวให้เลยนะฮะเป็นคู่ที่เดือดมากอ่ะมาดู คู่คมเพชรกับเทพทักษิณหน่อย คู่นี้หลายๆคนรอติดตามเทพทักษิณมวยบู๊เข่าวงในเหนียวแน่นนะฮะก็ซัดกับมวยหมัดเนี่ยเทพทักษิณแทบจะไม่เป็นรองเลยแต่พอมาเจอกับคมเพชรครับที่เป็นมวยไทยด้วยกันไปไม่เป็นเหมือนกันสำหรับเทพทักษิณโดนคมเพชรเก็บอาวุธหมดคมเพชรนี่สายตาดีกว่า ปราดเปรียวกว่าว่องไวกว่ามีลูกเข้าทำที่ฉลาดแล้วก็แม่นยำกว่าทำให้เทพทักษิณเนี่ยออกอาวุธไปแบบโดนเก็บเรียบหมดนะฮะน่าจะหงุดหงิดในระดับหนึ่งเลยแทงเข่าก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยเพราะว่าคมเพชรเนี่ยแข็งกว่าและข้อน่าจะดีกว่าด้วยนะฮะเรียกได้ว่ากดคีมล็อกเนี่ยอยู่เลยทำให้เทพทักษิณเนี่ยจังหวะคีบตีทำไม่ได้กลายเป็นคมเพชรที่ล็อกแน่นกว่าแล้วก็ล็อกเหนียวเลยอะคือเอาไม่ออกนะฮะทำให้เทพทักษิณแพ้ไปในที่สุดก็น่าเสียดายนะครับผมมองว่าเทพทักษิณเนี่ยควรจะจับไปเจอกับต่างชาติมากกว่าจะเป็นอะไรที่เป็นตัววัดดีกรีนักมวยต่างชาติเลยว่าจะผ่านเทพทักษิณไปได้ไหมนะครับเพราะว่าเขามีวิชาบู๊วงในเข่าเหนียวแน่นอย่างเงี้ยฝรั่งกลัวนะครับแต่มาเจอกับคนไทยด้วยกันคนไทยไม่ค่อยกลัวครับผมบอกแล้วว่าคนไทยเป็นนักมวยที่ไล่แขนเก่งล็อกคอเก่งแทงเข่าดีนะฮะพอเจอคนไทยด้วยกันเนี่ย อาวุธที่หวังที่จะทำได้กับต่างชาติมาทำกับคนไทยค่อนข้างยากครับสู้กันไม่ได้นะฮะมาคู่ต่อไปครับคู่ไฮไลท์เลยอย่างเต็งหนึ่งกับ แมนซิคอปครับ คู่นี้โอ้โหผมมองว่าเต็งหนึ่งมาดีมาดีแล้วนะคือสู้ได้ดีเลยแล้ววางแผนมาแบบเนียนกริปด้วยด้วยการแบบเตะขาหน้านะฮะเรียกได้ว่าเตะแบบขากระเด็นกระดอนแบบยับเลย แต่สุดท้ายไปไม่รอดนะฮะเกือบจะหมดยกอยู่แล้วประมาณห้าวิสุดท้ายนะ โดนตัวแมนซิคอปเนี่ยซัดเข้าไปแบบเป็น combo เลยอ่ะหนึ่ง สอง สามหมัดนะฮะล่วงล่วงทันทีแบบหลับเลยนะฮะกรรมการเข้ามาคือตอนนั้นระฆังหยุดไปแล้วนะฮะแต่ รายการวันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับสังเกตได้จากโอลิเวียคอร์สนะฮะที่ปกติแล้วถ้านักมวยมึนหรือมีอาการให้เห็นตอนระฆัง เคาะหมดยกเนี่ยโอลิเวียคอร์สจะนับเสมอนะครับไม่ว่าจะ เขาจะไหวหรือไม่ไหวเนี่ยจะนับก่อนให้มันถึงแปดแล้วก็ให้นั่งพักแต่เต็งหนึ่งต่างกันนิดนึงคือลุกขึ้นมาไม่ไหวครับแล้วกรรมการดูแล้วว่าเฮ้ยหลับไปแล้วอ่ะก็ต้องยุติการชกครับเพื่อ save ตัวของเต็งหนึ่งซึ่งถามว่าทั้งยกแล้วนะเต็งหนึ่งมาดีแบบมาดีมากแล้วนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมองว่ายืนทื่อไปดูแบบไม่มีการออกอาวุธผมมองว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับด้วยความที่ว่าเป็นมวย weight ใหญ่ความพิ้วมันจะน้อยลงนะฮะแล้วก็จังหวะเข้าทำของแมนซิคอฟอะมันโถมมาทั้งตัวฮะซึ่งบางทีถ้า footwork ไม่เร็วพอหรือการโยกหลบไม่มากพอหรือกะจะเด้งเชือกช่วยเนี่ย แล้วถ้ากะจังหวะผิดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะเหมือนที่เต็งหนึ่งโดนเลยซึ่งถามว่าผิดพลาดไหมก็คือผิดพลาดไปทางการกะระยะของแมนซิคอฟนั่นแหละเพราะว่าแกโถมมามิดตัวเลยฮะแมนซิคอฟจะมองว่า เดี๋ยวเล่นเกมหนักช่วงใกล้ๆราคาหมดยกนี่แหละแบบว่าเอาให้รู้เรื่องกันไปเลยแล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะฮะนั่นแหละครับส่งผลทำให้เต็งหนึ่งที่เป็นศึกต่างสายจากไทยไฟท์เนี่ยพิสูจน์ตัวเองไม่สำเร็จแล้วก็อย่างที่ หลายๆคนเขาพูดกันนะครับว่าน่าจะไปไม่รอดน่าน่าจะหลับนะฮะไม่ต่างจากอาจารย์สินสมุทรเลยที่โดนคามุมในยกที่สามนี่แหละก็คล้ายกันนะครับที่เต็งหนึ่งโดนแล้วก็ ผมมองว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะเรา ก่อนที่จะชกอ่ะ ไม่ไม่ไม่ควรไปคอมเมนต์ พูดคุยถากถางแบบนั้นกับนักมวยนะฮะแม้ว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันอาจจะเป็นจริงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ผมมองว่าอย่างน้อยคุณควรแบบให้เกียรติเขาอ่ะ เข้าใจ feel ผมไหมคือแบบ ยังไม่ทันได้ต่อยเลยคุณไปว่าเขาแล้วเดี๋ยวโดนน็อกนั่นนี่นี่นั่นคนบางคนอ่านหนึ่งคอมเมนต์ไม่คิดอะไรหรอกแต่อ่านไปยี่สิบสามสิบคอมเมนต์เนี่ยมันก็ต้องมีนึกอยู่ในหัวเมื่อไหร่แล้วเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ดีขึ้นก่อนชกอ่ะ มันไม่ work นะฮะทุกคน เต็มที่คือคุณควรจะบอกว่าสู้ให้เต็มที่แพ้ชนะไม่เป็นไรเอาให้สุดเต็งหนึ่งใส่ไปเลยแพ้น็อกก็ช่างมันจะชนะน็อกก็ดีแต่ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรเชียร์อยู่แล้วคือคุณตั้งใจจะมาเชียร์คุณก็ควรจะเชียร์ฮะไม่ใช่ว่าแบบตั้งใจจะมาเชียร์แต่ดันไปว่าเขาซะอย่างนั้นน่ะมันไม่ work นะ คือถ้าทำคลิปวิเคราะห์มันก็อีกแนวหนึ่งฮะว่าแบบเออเราวิเคราะห์ว่ามีโอกาสแพ้นะมีโอกาสชนะพูดให้มันเป็นทักษะให้มันเป็นทฤษฎีมีอ้างอิงหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าแบบไปว่าเขาอย่างเงี้ยมึงโดนน็อกแน่มึงแพ้แน่เต็งหนึ่งสู้ไม่ได้หรอกของปลอมมวยเก๊โอ้โหไปว่าเขาอย่างนั้น นะฮะไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องผมอยู่หรือดูผมมาตลอดนะฮะคุณไม่สมควรไปทำแบบนั้นกับนักมวยเลยเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นนักมวยคนไหนก็ตาม นะฮะถ้าหลังไฟท์มาคุยกันอัปเดตกันในสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคเข้าใจได้แต่ว่าก่อนไฟท์ไม่ควรไปคอมเมนต์หรือติเตียนหรือไปถากถางเขาในพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยนะฮะมันแย่แล้วมันจะทำให้นักมวยเนี่ยเขา ใจเขามาแบบไม่เต็มร้อยอะแล้วบางทีคือมันเป็นความคิดเป็นความรู้สึกในใจลึกๆเขาอัดอั้นตันใจเห็นหลายๆคนนักมวยเขาก็คนเนี่ยฮะแบบบางทีเขาแบกรับความรู้สึกตรงนี้ไม่ไหวซ้อมมาก็เหนื่อยอยู่แล้วมาเจอเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ work นะผมเตือนเลยว่าไม่ควรทำใครที่ทำอยู่ให้เลิกทำซะนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เปลี่ยนตัวตนคุณใหม่ซะ พลาดไม่เป็นไรให้กำลังใจกันดีกว่านะครับผมมองว่าเต็งหนึ่งมาดีแล้วนะไม่ได้แย่เลยแล้วก็หมัดแบบนี้พลังลูกเตะแบบนี้ผมมองว่ายืนระยะในเวทนี้ได้อีกเยอะเลยเสริมความคล่องแคล่วปราดเปรียวขึ้นมาเสริมทักษะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะผมมองว่าซัดได้ทุกคนเหมือนกันเพราะว่าหมัดเต็งหนึ่งนี่หนักอยู่นะดูแล้วต่อยแมนซิคอฟมันมีปัญหาอยู่และการเตะแบบนี้ที่หนักและรุนแรงนะฮะถ้าไม่ใช่แมนซิคอฟเป็นคนอื่นอาจจะลงไปแล้วก็ได้นะครับอาจจะทิ้งตัวละนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยคู่สุดท้ายครับ ก้องศึก versus กับลำน้ำมูลเล็ก ผมบอกได้เลยว่าลำน้ำมูลเล็กเนี่ยชกดีนะดีมากเลยเรียกได้ว่าสู้แบบโอเคเลยอะโอเคทุกอย่างไม่ไม่ได้มีตรงไหนเลยที่สอบตกนะฮะแต่ดันไปพลาดโดนหมัดของก้องศึกนี่แหละซึ่งพลาดสุดๆเลยถ้าจริงๆแล้วถ้าไม่พลาดโดนนับนะเผลอๆลำน้ำมูลเล็กชนะแล้วนะเพราะว่าช่วงท้ายยกเนี่ย หลังจากที่ได้นับไปเนี่ยก้องศึกก็เปลี่ยนชื่อ ไปเป็นฉายาของเขาเลยฮะก้องถอย เน้นถอยตั้งรับเป็นหลักนะฮะไม่บวกไม่แลกด้วยละเข้ากอดเข้าทำแบบจนแบบแทบอาวุธทำไม่ออกแล้วอะช่วงท้ายๆนะฮะก็นั่นเลยครับผมบอกได้เลยว่าก้องศึกแม้จะชนะนะฮะแต่ไม่ชนะสายตาคนดูไม่ชนะสายตาผู้ชมนะฮะคือต่อยทรงเนี้ย คุณได้แต้มจริงคุณชนะจริงคุณได้ไปต่อนะฮะแต่มันดูแล้วมันไม่สนุกแล้วเป็นคู่เอกด้วยสิกลายเป็นว่าคู่ที่พูดมันทั้งหมดเนี่ย สนุกหมดเลยนะฮะแต่มันตกมาตายดันคู่เอกนี่แหละที่ทำให้แบบบรรยากาศมันดูก่อยไป นะฮะแต่เข้าใจได้ว่าเขาเป็นมวยฝีมือเป็นมวยทักษะเป็นมวยถอยตั้งรับแต่หลายๆคนที่เป็นมวยถอยแล้วต่อยสนุกอย่างเคียมรันอย่างเงี้ยอย่างพี่น้องโอ๋มวยจังหวะฝีมือก็ต่อยสนุกอย่างก้องก็ยังต่อยสนุกกว่าเลยนะฮะลองไปปรับสไตล์ดูนิดนึงลองไปดูสไตล์ของคนอื่นๆที่เป็นมวยตั้งรับมวยถอยเนี่ยทำไมเขายังต่อยสนุกวะแล้วทำไมเราต่อยแล้วมันไม่ค่อยสนุกก็ลองไปลองไปดูของคนอื่นดูแล้วมาปรับใช้กับตัวเองผมมองว่าก้องศึกเนี่ยจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยเผลอๆได้รับสัญญาด้วยนะฮะถ้าแบบว่าต่อยถอยแล้วต่อยสนุกอะซุปเปอร์เล็กก็จริงๆเป็นมวยถอยตั้งรับนะแต่ทำไมต่อยสนุกจริงไหมมันต้องมี detail อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะครับนั่นคือการออกอาวุธที่หลากหลายมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเคียมรันเนี่ยแม้ว่าจะถอยเนี่ยแต่หมัดมาเลยสี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาเป็นชุดนะครับก็ถอยตั้งรับได้บู๊เป็นบวกเป็นเดินเข้าถอยออกเป็นนะฮะเรียกได้ว่ามันต้องมีครบเครื่องซึ่งก้องศึกถอยอย่างเดียวนะฮะออกมั่งไม่ออกบ้างกอดอย่างเดียวนะฮะทำให้ลำน้ำมูลเล็กเนี่ยอึดอัดเลยแหละแต่แต่ก็พยายามสู้เต็มที่แล้วนะฮะนั่นแหละครับผมจึงบอกว่า ถ้าปรับนะเป็นไปได้ถ้ารายการปรับนะเอาก้องศึกไปต่อยกับต่างชาติครับเอาก้องศึกไปต่อยกับนักมวยฝรั่งไปเลยนักมวยสายรัสเซียหมัดหนักหมัดดุเนี่ยเอาไปเจอกับแบบนั้นผมว่ามันเพราะว่ามวยถอยตั้งรับแบบนี้ต้องเจอมวยบู๊ระห่ำหมัดหนักมันจะลุ้นมันจะตื่นเต้นแล้วมันจะทำให้ก้องศึกเนี่ยต่อยมวยดีไปโดยปริยายนะฮะเพราะว่าเจอมวยที่บู๊ขยี้เข้าไปแบบยับยับอย่างเงี้ยเขาจะต้องหาวิธีเอาตัวรอดแล้วเขาจะโชว์ศักยภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นมากกว่าเจอกับคนไทยคนไทยด้วยกันนะฮะอ่ะอันนี้ผมพูดเลยเพราะเพราะงั้นผมจึงบอกว่าก้องศึกเนี่ย เป็นนักมวยที่ดีและเก่งละแต่สิ่งเดียวที่เขายังมีไม่มากพอก็คือ การที่เขาจะเอาชนะใจคนดูทางบ้านได้ แค่นั้นเองครับ นั่นแหละครับ คือเป็นสิ่งที่เขาต้องปรับ ซึ่งนักมวยก็ต้องปรับในรูปแบบให้มันเข้ากับรายการมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ONE เป็นนักเป็นมวยที่ต่อยเอา entertain เอาความมันเอาความเดือดนะฮะก้องศึกก็ต้องเสริมความเดือด เพราะว่าอย่างไฟต์ที่แล้วเนี่ยทำมาดีแล้วนะ แต่เจอกับเมืองไทยไง เช็คระยะเช็คแก่งแพ้เมืองไทยนะฮะ ไฟต์นี้ก็เลยมาต่อยแบบเดิมก็เป็นยังไงฮะ เสียงทางบ้านผมว่าไม่ราบรื่นนักนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับก้องศึกด้วยนะก็ดีใจด้วยนะฮะที่ชนะ แล้วก็ลำน้ำมูลเล็กผมเชื่อว่าแพ้แต่ได้ใจคนดูทางประเทศฮะแตกต่างกันนะฮะ อันนี้แพ้แต่ได้ใจนะครับผมก็ พัฒนาเพิ่มเติมเข้าไป ผมมองว่าลำน้ำมูลเล็กเต็งหนึ่งเวโรเนี่ยยืนใน ONE ได้สบายๆนะฮะ ฝึกปือเพิ่มอีกนิดนึงเอาส่วนที่พลาดไปมาปรับปรุงแก้ไขเป็นของตัวเอง recheck fight ตัวเองเยอะๆฮะดูเยอะๆว่าเราพลาดตรงไหนบ้าง ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่เราทำไมไม่ทำแบบนั้น ถ้าเราทำแบบนี้เราจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราแบบกอดตอนจังหวะนั้นเราทำจังหวะนี้นะฮะอ่ะลองไปปรับดูละกัน ผมมองว่าทางทีมงานมืออาชีพอยู่แล้วครับสำหรับทั้งสามคนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ถือว่าเป็นศึกต่างสายที่แม้จะแพ้หมด แต่ก็ชนะใจคนดูนะ ผมมองอย่างนี้เลย ถึงแม้จะแพ้ทุกคนเลยนะ เวโรเต็งหนึ่งแพ้น็อกนะฮะ แล้วก็ลำน้ำมูลเล็กแพ้นับเนี่ย แต่ว่าชนะใจคนดูทางบ้านทุกคนแน่นอนครับนะพัฒนาปรับปรุงกันใหม่นะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงถ้าแสดงความเห็นกันได้เลยคลิปนี้พูดยาวๆสบายๆนะครับ ไม่ได้อะไรมาก ผมติดธุระเดี๋ยววันที่ว่างมาไลฟ์เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้นะเดี๋ยวรอหาวิธีกันว่าจะไลฟ์คู่กับอัพบาสยังไงนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้ายังไงไม่ได้ช่องทางหรือได้ช่องทางไหน เดี๋ยวจะบอกให้กับข้อมูลให้ทางเพจก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ